มงคล มงคล อ้าวเปียกไง เปียกอ่ะที่ตัวเล็กๆที่มันหวานน่ะนะ เฮ้ย มงคล
นน เรียกใครอ่ะ
มงคล
เมื่อกี้กูขับผ่านโกดมามึงดูให้ดีนะมีนายมงคลอยู่บ้างเปล่า มึงไปเรียกตรงสี่สุ่มห้าดีไม่ดีมันตามมึงกลับบ้านนะ เอาดีๆ
ตามมึงนั่นแหละ
เรียกมั่วซั่ว
มึงไปตามหลวงพ่อก่อนไป
มึงไปเรียกเขามาทำไม
ให้ไปส่งมึงหน่อย
เขาจำวัดไปแล้ว
เขาส่ง
หน้าวัดเนี่ย
หลวงพ่อเขาจำวัดแล้ว
เอาบวชมาตั้งนานแล้วยังจำไม่ได้เลย
เฮ้ย จำวัดคือหมายพระนอนน่ะพระหลับอ่ะ
อ๋อนอนหลับ
เออเขาเรียกจำวัด
เออ
พระหลับในอ่ะเข้าใจไหม
โอ้หลับใน ปัญหาทำให้ฉันเติบโต ต้นซ้ำและฉันตามไม่ได้ I am at the third page ทรงพลัง มาขำอยู่เนี่ยเอ้ยมาขำอยู่เนี่ย
นี่ไม่รู้อ่ะเขาคู่แข่งกับเปิ้ลไอรินทำไมอ่ะ
เขาคือ
อีปิ้นไอรั่ว
ไงเรื่อง
เออชอบชอบ
ร้องให้มันมั่นใจ
เออร้องร้องดีๆชอบชอบชอบ
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
ปัญหาที่เติบโต
ต้นสาวและฉันเติมไม่ตาย
มามองมา
อะไรวะ
I am a super man ทรงพลังอาเฟอร์ลาลีที่ในภาษาเจน
นี่นุ่นหนักอกหนักเฮ้ยเฮ้ย
มัธยมทุ่งชาติชาติเอา
หนักอกหนักใจร้องตายอรไทยเด้อ เพื่อให้ฟังรู้เรื่องมั้ง
มา มาคำที่
เฮ้ย
โอ้ยมาคำที่รัวเลย
หลายทีเลย
เออ
ได้ไหม
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ที่แต่อันนี้พาน
เฮ้ย ภาษามา
นี่ ที่เบาแสดงว่าฮีเด็กเนี่ย
อะไร
ฮีเด็ก
ยังไง
เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะฮีสิ
มันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้
ม้าเด็ก
แปลว่าม้าเด็ก
ม้าเด็กฮีเด็ก
แล้วถ้าเกิดม้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอ
อ๋อจะแข็งแรง
โอ้
อ๋อ
หน่อย
แข็งแรง
ม้า ม้าเด็ก
อืม
แต่มันมีแรงนะ
ม้าผู้ใหญ่ แล้วม้าแก่ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละฮี
เขาแก่ไงแก่แล้ว
เหมือนจะขาดใจ
ใช่ใช่พี่มันไม่มีแรงดันนะ
ได้มาหรือเปล่าพานอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย พานทองจากเขาสามร้อยยอด
ไม่ใช่ร้านทุกอย่างยี่สิบหน้าวัด
แล้วมันจะใช้ได้ผลไหมเนี่ย
มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้
ได้ ไม่ใช่อันนี้แล้วอันไหน
อันนี้
ฮะ อะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ และอันนู้นน่ะ
พัน
อันเนี้ย และอันเนี้ย
พัน
อันนี้
เขาหมายถึงอันนี้
ไม่ฟัง อ่ะถ้างั้นรีบจัดการเลยใช้ได้แน่นะ
จัดการให้
ถวายบังคม
เสด็จพี่
กันโท
ไม่ไม่เล่น
ทีมานิก
เล่นอะไร
กันโททีมานิก
ไม่ไม่ทีมันนิกเนี่ย
อย่ากรอมันทาง กะกะยังนะเอ้ยคำมาคายมิตตะปุกีทาโอ้ยคณาคามิ ทีคณิตติ๊กแซกรัวคเนียง เรดูสอบไซเอ้าสมัยสมัยเอ้าติมอเตอร์ไซค์ติ้งสลัวแขกคเนียง เดี๋ยวดูต้องปิดเดี๋ยวดูต้องพัว เดี๋ยวดูซองเนียขาก็เรียงข้างลง โอวิทา
โอ้ยแกยะอุ้ยมันแน่นวันนี้มันแน่น
อืมอืม ตัวปัญหา ทุกงานเลย ทุกงานเลยกูก็นั่งให้เขาตีอยู่ได้
ไปเก็บมาเลยของทำมาหากินนะ
แล้วตีทำเพื่อ
ก็ใครขอเพลงล่ะ อยากจะร้องก็ร้อง
ทุกคนน่ะทุกคนน่ะเขาก็อยากฟังเพลงทั้งนั้นน่ะออกมาไม่ได้ร้องเพลงนี่ร้องเพลงเลย
นี่นี่มานั่งตรงนี้เนี่ยแล้วฟังฉันถ้ามีสัญญาแบบนี้เนี่ย มีสัญญาแบบนี้ฉัน ฉันตกลงอ่ะ
โอ้โหเก่งมากคนเล็ก
เล็กอะไร
เอ้า คนเล็ก
ฉันยอมรับไง ว่าสัญญานี้ฉันเป็นคนทำ แล้วก็